Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เกาะกูดกันนะคะ วันนี้นะคะ สมาชิกในรถเราตอนนี้มีประมาณนี้อยู่4คนฮัลโหล โดบด้วยการกินกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือแหลมศอกค่ะ ดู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 
รถรู้สึกเบา โอเค ตอนนี้เราได้ถึงท่าเรือแหลมศอกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
จังหวัดตราด เพื่อจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ท ไป
ใช่
รีสอร์ทชื่อว่ากัปตันฮุกรีสอร์ทนะครับ ก็ คิดว่า น่าจะขึ้นเรือประมาณสัก40 นาที
45 นาที
40 นาทีประมาณนี้ จริงๆแล้วเราวันนี้เราออกจากบ้านประมาณจากกรุงเทพ ตี 5:50แต่เราก็แวะประมาณ กินข้าว ที่ระยองบ้างอะไรบ้าง มันก็อีก1 ชั่วโมง จนมาถึงเนี้ย ตอนนี้มันเท่าไหร่ 11:30เราใช้เวลาเดินทางก็ประมาณรวมๆเท่าไหร่5 ชั่วโมงได้ไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ อันนี้บรรยากาศรอบๆของ ท่าเรือแหลมศอก วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 13แต่ไม่มีคนเลย คนน้อยมาก ที่นี่คนน้อยมาก อันนี้กลุ่มแก๊งเรา เดี๋ยวไปดูทะเลกัน ของแหลมศอก ทะเลท่าเรือแหลมศอกนะครับ ตรงนี้ เราน่าจะขึ้นเรือด้านนู้น เป็นสปีดโบ๊ทตรงนู้น
ร้อนอยู่ด้วย
จุฟฟี่ร้อนไหม
โอ้โหโคตรร้อนเลย
เป็นร้อนเลย
แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะวันนี้
อากาศเย็นนะ
ลมดี ถ่ายคืนบ้าง
ถ่ายกินบ้าง เดี๋ยวเราเจอกันที่รีสอร์ทกัปตันฮุกเลยครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบนะ เจอกันโอเค เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเรือนะครับ สปีดโบ๊ท
หัวเดินตัวเบาเลยอะค่ะ
เอามาถือมา เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ
แซ่บเลย
เส้นทางที่จะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทให้ดูนะครับ ประมาณนี้ มาให้ถือมา
เดี๋ยว ม ก่อน อุ้ย
สายเซ็กซี่
ไม่ได้เอาหมวกมาลืม
หมวกไปไหนอ่ะ
รีบจนลืมนี่ไงพันอย่างนี้เดี๋ยวมันจะได้ไม่เปียกเอ้าไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ นี่เลย <laughs> ถ้าทางจะโดนแสงแดดแล้วก็ตื่น
สายเขียว
สายเขียว
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่อยๆลงนะจ๊ะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
นั่งหน้าเลย
ข้างหน้ามันจะร้อนนิดนึงเพราะหลังคามันสั้น
ไปเอาไอ้นั่นก่อนมา
ตรงนี้แหละฮะร้อนอ๋อ
ตรงนี้หลังคามันสั้นมันจะโดนแดดนิดนึงตรงนี้มันจะโดนแดดหลังคามันไม่มี
ก็
ไม่
คุณเอก
หลังคา
เป็นไร
ขับเลย
ไม่มี
ไม่เป็นไร
อุ้ยจับเลยนะพี่
ขับเลยขับเลยนั่งหน้านี่แหละ
ให้นั่งให้ balance กันสองฝั่ง
อ๋อต้องให้ balance กัน
ใช่
มีเครื่องสองตัวน่าจะพาเราไป อ่า กี่นาทีครับพี่
ประมาณกัปตันฮุกว่า45 นาทีวันนี้มีคลื่นเดี๋ยวอาจจะประมาณ1 ชั่วโมง
ผมมีคลื่นด้วยเหรอ
ไม่เกินครับ
คลื่นนี้คือลมแรงใช่ไหมครับ
ครับเป็นลมหนาวครับ
อ๋อโอเคประมาณ50
แต่ไม่แรงมาก
นาที
ประมาณครับ
ถึง กัปตันฮุกนะครับ
สวัสดี ตีโค้งเมื่อกี้ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ ตีโค้งใหม่
โยกจนปวดแขนเลยครับ
โอ้
หนูนึกว่ายังไม่สุด
คนเยอะคนเยอะนะ
เยอะ
ตอนนี้เราถึง รีสอร์ทกัปตันฮุกแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราถึง
เปียกนิดหน่อยครับขอโทษที
รีสอร์ทกัปตันฮุกแล้วนะครับ
ฮะ
อยากได้โค้งแบบเมื่อกี้อีกรอบ
โอ้
มีคนค่อนข้างเยอะที่รีสอร์ทนี้
นึกว่าจะเลยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน
ตอนสุดท้าย
นั่นน่ะดิ
เราถึงประมาณสัก
ตีโค้งนึกว่าเลยนึกว่าเลยก็เลยโค้งกลับ
เที่ย
นึกว่า
งเกือบ40 นาที
พี่เขาทำเวลาพอดี
เดี๋ยวเราไปเจอด้านบน
ตีโค้งไวมากเลยนึกว่าเลย
ทะเลมันนิ่งพอดีไงตรงนี้
ตรงนี้มันบังลมครับ
อ๋อ
มันบังลมมันตีได้
ครับลมมันจะมาด้านทิศเหนืออันนี้เราอยู่ด้านใต้
อ๋อตีได้ง่ายโอเคเดี๋ยวเราดูด้านหน้านะครับ โอเค
นี่ไงเขาบอกว่าจะสร้าง
นะ ขอบคุณครับ สายเจล เองหยิบแก้วให้หน่อยเลย ขอบคุณนะครับ
อุ้ยดีเหมือนเขารู้ว่าจะเมาเรือเนาะ
ฮะ
นี่ไงที่ตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวมาปูเสื่อตรงนู้นนะริมฝั่งนู้นเห็นไหม หาดทรายตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้นก็ได้
ไปเข้าไปข้างใน กระเป๋ากองนั้นนี้
ค่ะ พวกคุณกาญจนานะคะ นั่งด้วยกันกับคุณมาริยา เฮ้ยเรามีถุง
อันนี้โต๊ะเรา
ใช่อันนี้ไม่ใช่ค่ะนี่กระเป๋าลูกค้ากลับค่ะ ตูโนนกำลังขึ้น เดี๋ยวกระเป๋าจะไปกองไว้ตรงนู้นนะคะ เอาตอนนี้ลูกค้ากลับเวลานี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็ค
น่าจะสลับกันนะมั้ง
นะ
เรือมาถึงปุ๊บแล้วก็มีคนไปต่ออะไร
ใช่ใช่
มีคนไปต่อพอดี
พักแล้วนะคะ
ดังหน่อยจ้า
ดังอีกแล้วต้องซื้อไมค์แล้วมั้งตัวเอง
นะ
มันต้องซื้อไมค์แล้วแหละ
นี่
อันนี้จะเป็นห้อง
ห้อง mini pool นะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยเป็นของเรา นะยังไม่เปิดห้องเลย
อุ๊ย เมื่อกี้เห็น
เดินเปิดห้อง มีรถไม่2 คัน นี่กระเป๋าของเรานะครับ วิวก็จะเป็นอย่างนี้นี่
แบบนี้
คลาสสิก นะครับไปดูห้องกัน
ห้อง อ่ะ
ห้องที่ mini pool ของกัปตันฮุกรีสอร์ทจะเป็นยังไง นี่มี2 เตียง
มีห้องน้ำ อุ๊ย
ตอนนี้ห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำ
ห้องน้ำมันเหมือน open เลยนะ
ก็เหนือ open
มีห้องน้ำ ห้องน้ำ open จริงๆ
open จ้า
ของเพศ open จริงๆอันนี้
นี่สระน้ำ
mini pool ของเรานะครับ เล็กๆแต่ก็
มินิมอล
มองไปตรงทะเล
ใช่
สวยนะ สวยนะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เรามาถ่ายรูปนะตัวเองปิดเดี๋ยวปิดล็อกห้องตัวเอง
ฮะ ปิดล็อกห้องตัวเองเป็นยังไง
เดี๋ยวมันล็อกไง บอกไม่ได้ ไม่มีนะคะตู้เย็นไม่มีทีวี
ไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นนะครับอย่าหวัง
ไม่มีใด
แต่มีแอร์นะมีแอร์ โอเค ลองมาเที่ยวกันดู ดริปกาแฟยามกลางวัน คือยังไง กาแฟหลัก10 บาท
วิวหลักล้าน
เดี๋ยวเรา
เอาที่ไม่เสียตังค์มีไหม
มาพายเรือคายักกัน
พี่เห็น
นะครับ
น้องเขาบอก
ช่วงประมาณบ่าย 3 โมง มีบริการเรือคายักด้วยที่รีสอร์ท
อ๋อ skimboard อันนี้อะไรนะ
ทุกคนมาพายได้นะ
อ๋อ wakeboard
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ใช่ใช่
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ wakeboard อันนี้ skimboard ถ่ายสิครับ Wakeboard มี skimboard มีครูสอนใช่ไหมฮะ
มีจากต้องมี
ใส่กัน ใส่เสื้อชูชีพกัน
ปิดด้วยพี่ ข้างล่าง
จะพายไปแค่ตรงนี้เองเนี่ยฝั่งนู้น
ใช่ แต่เราเอาไปด้วยดีกว่า
ฮะ
ที่ตอนเอาไปด้วย
เออ
เอาไปด้วยบังคับบังคับแต่ถ้าเราไม่ไหวเรา
ว่ายน้ำไม่แข็งแรง จ๋า
บังคับจ้ะ ใช่ถ้าเราบังคับ
อะไรบังคับนะ
เอาตีที่
วิ่งไปทันไหมถ้าพี่จมน้ำ
อ๋อ
ไม่ทันนะ
บังคับที่นี่บังคับให้ใส่ชูชีพนะปลอดภัย เดี๋ยวไปกัน
อยู่ที่หัว
ห่างกันแค่10 เมตรนี่ก็ไปไม่ทันฮะ
อะ
ถ้าจมน้ำอ่ะคนจมน้ำ
อย่าขู่อย่ากลัวเดี๋ยวไม่ลง อ้าว
เดี๋ยวรองเท้าต้องเอาไปใช่ครับ
เราเอาเรือฮะ
รองเท้าถอดฝากไว้นี่ได้
รองเท้าถอดไว้นี่
อ๋อ
อ๋อรองเท้าถอด
เอาทำไมอ่ะ
ต่อตรงนี้ได้ไหมครับ
ฝากไว้นี่ได้ ได้ครับผม
ได้
เอาเรือสีแจ่มๆหน่อย
อ่ะสีแดงอ่ะได้ได้
ไหน
เรียกได้นะ
เลือกไหนเลือกไหน
ของผมอันไหนครับ อันนี้
เดี๋ยวรอ ไปลำนี้ออก
อันไหน
อ่ะลำนี้ออกก่อนอ่ะเอกไปลำนี้
ให้บอลไปก่อนนะบอลไปสองคนก่อนนะ
ผมไปก่อน
เออ
อันไหนข้างหน้าคะ เจนำหน้าเลย
อ้าวคนข้างหลังต้องพายไหมอ่ะ
คนหน้าไม่ใช่เหรอ
คนหลังครับ
อ้าวเหรออันนั้นนั่งหน้า
คนหลังสำคัญกว่า
หันมานี่
หันยังไงเนาะ
หันหน้ากล้องมาหาเราไง
แล้วขาเมียก็ไม่สวย เห็นไหมอ่ะ หมดกัน หมวกก็ต้องดูกล้องก็ต้องดูนะคะท่านผู้ชม
ตรงนั้นเนี่ยไปเอากล้อง
โอ้ ผัวห่วงกล้องไม่ห่วงเมียจ้ะ เมียเป็นช่างไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวใส่หมวกก่อนนะร้อนเหลือเกิน โอเค ดูสภาพอุ้ย ชุดไม่พร้อมกับ activity นะคะ ลมมันตีวันนี้ลมแรง ไม่ได้อะเพอมันตั้งไม่ได้
ลา
เออ
ปิดไว้ก่อน
เอาถ่ายอย่างนี้ไปก็ได้ ฉันถ่ายเธอแล้ว ฉันถึงฝั่งแล้ว แดดแรงว่ะ
มาครับ
อุ้ยแดดแรงว่ะ แดดแรงไปอ่ะ
นั่นน่ะดิ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง แดดแรงจริง
ไปหาต้นไม้อยู่กัน
หยิบกระเป๋ามาเร็ว
นี่ ชะนี หนัก
โอ้แข็งแรงมาก วันนี้ได้กินไหมเนี่ย
เอา
ยังไม่ได้กิน อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง แม่งฟองหายอ่ะ <laughs> ฟองหาย
โอ้ยให้เขา ค่าเหนื่อยเขาหิ้วมา
ค่าเหนื่อยค่าเหนื่อย
เปิดเลยนะคะ
โอเค
แชมเปญเกาะกูด
ว้าว
เดี๋ยว เอ้เข้าดี เอ้เข้าดี
แม่งเฉียวนี้เลย
ดีมันไม่เข้าตานะ
ดีใส่แว่นไว้ไง
โอ้โห
แรงเกิน นี่ยังไม่ทันเขย่าเลยนะ
พอพอพอ
เกือบ ครับน้ำอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ฟองเต็มแก้วเลย เหลือประมาณสัก
แล้วนี่จะดื่มได้ไหม
15%
จะดื่มได้ไหมเนี่ย
แมสออกได้ครับผม
<laughs> เนี่ย
เอามาเติมให้เจ๊กับพี่หนิงนะ
ได้เลย
นี่เลย อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายอยู่ คิว
เมื่อกี้เฉียวหน้าเลยอ่ะ
ไม่ทันนะเอก ไม่ทัน
ฮะ
ลืมไปอ่ะมันกำลังฟูฟูลืมเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงประมาณสัก6 โมงนะครับ ไม่ได้ทันได้ถ่าย พระอาทิตย์ตก
เมื่อกี้ถ่ายทันอยู่
คุณแฟนก็เป็นวันเกิดของเขา นี่จัดพ็อปเหมือนเดิม ไม่หมดทักทีขวดนี้
ไม่หมด
เต็มได้ตลอดเวลา
ใช่ หนาวมาก
happy ไหมครับ
happy มากเลยค่ะ
ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากัน มาดูทะเลตรง หน้าห้องพักเรา นี่ ตอนเช้าประมาณสัก8 โมง น้ำจะขึ้น ตรงนี้เป็นชายหาดตรงนี้เป็นชายหาดนะ เดี๋ยวไปดูว่าอาหารเช้าของโรงแรม กัปตันฮุกมีอะไรกินโอ้กระรอกกระรอก กระรอกตัวใหญ่มากเลย ว้า เฮ้ยมันไปทำรังเฮ้ย กระรอกไปทำรังตัวเอง นี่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  ปีนขึ้นนู่นละ น่าจะทำรังต้นไม้นี่แหละ ดูอาหารเช้านะครับมีอะไร อันนี้น่าจะเป็นสลัด กาแฟขนมปัง ร้อน สปาเกตตี้กระเทียม ผัก
ลืมไม่ได้อยู่อันนี้
อ๋อมีแค่นี้ อ๋อถุงมือ ถุงมือฮะนู่นก็มี
นี่ไงเอาถุงมือ
นู่นก็มีเจ๊ แล้วคอนเฟกซีเรียล ไข่คนฮะ ไข่คนสองครับ
อ้าววันนี้แปลงร่างแล้วเหรอ
แปลงร่าง ไข่คนแล้วก็มีโจ๊กแล้วมี โจ๊กนะ
เนี่ยได้แล้ว
โอ้โจ๊กแจ๋วเลยอ่ะ
โจ้มันไม่มีปลาต้องโกเนาะถ้ามีปลาต้องโกจะ
เดี๋ยวไปฝั่งเลย ไปที่ฝั่ง
อ่ะภาษา นะ
ฮะ
ทรายโคตรขาวเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ตรงนั้นมันจะ เป็นเหมือนแหวกอ่ะ ถ้าน้ำลงอีกมันก็เชื่อมต่อเดินเดินเชื่อมต่อได้เลย
สวยจัง
พาไปดูภูเสฉวนหรือเปล่าของ กัปตันฮุกนี่นี่นี่ นี่ โอ้โห โขดหิน ลื่นนะค่อยๆเดินลื่น ลื่น นี่นี่นี่ เฮ้ยมันลงดูมันลงมันลงมันลง เพียบเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันลงเพียบเลย เต็มเลยเต็มเลยโอ้โห มันหลบมันหลบ หลบไปไหนแล้ว น้ำใสมากเลยนะโอ้ยฝูงปลา
ไม่ไปไกลแล้ว
ฝูงปลาสวย
เอาเบียร์มาป๋องหนึ่งไว้ขอเบียร์ขอเบียร์
เบียร์
ยังไม่ถึงไหนเลย
พี่เบิกเบียร์ครับ
เอ้ยใบพัดไม่เอาใบพัดไม่เอา
เอ้ยไม่พับไม่ มาทางพี่มาทางพี่
ร้อน ถอยถอยถอยหลังถอยถอยรอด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 
มาทางพี่
อันนั้นไงไปบอกเลยพ่อหนุ่มเอ้ยเบียร์สองป๋องอ้าว
นี่
ได้เลย Thank you
ใส่เกียร์ R ครับ นี่ตรงนี้พี่
เดี๋ยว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 
ปลาเสือ
เจ๊พาไปเดี๋ยว เจ๊ใจเย็นๆนะเจ๊อันนี้ไม่เข้าข้างใต้ถุนเด้อปลาเสือเต็มเลย
ปลาเสือเต็มเลย
ปลาเสือเยอะมาก เดี๋ยวนะแป๊บนึง เจ๊จะตรงนี้ไหมมาเนี่ยจะเอาเข้ามา
ปลาเสือเยอะ
ไม่ตรงนี้ไม่ตรงนี้มีที่เกาะนี่ไง
ปลาเสือทั้งนั้น
ปลาสวยมากตรงนี้ต้องเดินลงตรงนี้นี่
ใช่ เจ๊อยู่นั่นแหละ
Thank you
อีกสอง
Thank you
เก็บภาพไว้หมดแล้ว รู้เลยว่าทำอะไร
ไป
มีเบียร์ไปด้วย มารับเบียร์
เจอกันถ้าใครอยากจะ
สนุก
สนุกด้วย
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ตามมานะจ๊ะ
เดี๋ยวเจอกันครับ มาพายเรือวันที่2นะครับที่เราอยู่ กัปตันฮุกรีสอร์ท ให้เมียพายคนเดียวนี่ เขาพายไปคนเดียว วันที่2เดี๋ยววางกล้องก่อนนะ เมียพายไปไหนก็ไปตรงนั้นแหละ วางกล้องก่อนนะ ตรงนี้เป็นสถานที่ให้เราดำน้ำนะครับที่เกาะ ลัง ผมก็ได้ ลงไปดำนะ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกเกาะก็ สวย สวยมาก นี่ เดี๋ยวผมจะ ลงไปด้านล่าง มีเรือของชาวต่างชาตินั้น มีเรือประมง นี่ต้องลงด้านหลัง เดี๋ยวเราต้องกลับฝั่งกันแล้ว วันนี้ก็จบทริปเพียงเป็นเท่านี้นะ นี่ พนักงานเก็บกระเป๋าอยู่ด้านหน้านะครับ เยอะเลย เดี๋ยวเราต้องกลับกันแล้ว ไปเที่ยว กรุงเทพต่อ แล้วเจอกันทริปหน้านะครับ